สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Silver and Blood นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพา ไปดูวิธีการอัพเลเวลตัวละคร แต่บอกก่อนนะ spoil ก่อนว่าผมยังไม่ถึงแต่ว่านะครับ จากประสบการณ์ที่เล่นนิเกะมาตั้งแต่เปิดเกมนะครับ ผมเข้ามาเล่นเกมนี้ ต้องบอกว่า ระบบพัฒนาตัวละครของ Silver and Blood เนี่ย แม่งก๊อปนิเกะมาทั้งยวงเลย ทำให้ผมเข้าใจว่าการอัพเลเวลตัวละครเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ในคลิปนี้มันเกิดจากผมเห็นโพสต์นะครับในกลุ่ม มีคนถามว่าใช้ตั๋วเลือกตัวละครตัวไหนดีนะครับ ซึ่ง มันเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาแล้วกับหลายๆคนที่เล่นนิเกะมาก่อนหน้านี้นะครับ คือไปเลือกตัวที่เป็น meta หรือว่าใดๆก่อน ซึ่ง หลายๆคนที่เล่นมาก่อนก็จะแนะนำว่าเก็บเอาไว้นะครับ ตั๋วพวกนั้น เก็บไว้ใช้ในยามที่ตัวละครระดับ SSR ของคุณ กำลัง2ดาวและกำลังจะขึ้น3ดาวอะไรเงี้ย เลือกให้เป็น3ดาวนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกเลเวลสูงสุดที่อัพได้ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนว่าระบบเลเวลตัวละครเกมเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกเลยคือ มันจะต้องเอาคุณจะอัพเลเวลให้ตัวละครเนี่ย5ตัวนะครับ มันจะเอา5ตัวเนี้ยที่สูงที่สุด ใน ID คุณน่ะ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งในถ้าเป็นภาษาไทยมันใช้คำว่าถ่ายทอดถ้าเป็น ภาษาอังกฤษรู้สึกจะเป็น เมนูชื่อ transfusion มั้งมันคือตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้5ตัวที่เลเวลสูงที่สุดนะครับคุณก็จะมาอัพจากตรงเนี้ยอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะ อย่างนี้เนี่ยก็อัพ
暖
แล้วเลเวล
でも、
ของตัวละครที่ต่ำที่สุดภายใน5 ตัวเนี้ยจะกลายเป็นเลเวลของตัวละคร
ここで止まるわけにはいかない。
ที่เอามาวางไว้ตรงที่เลือกมาอยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับ เหมือนเป็นการ sync เลเวลนะ เงื่อนไขคือต้องมี5ตัว ทีนี้ ปกติแล้ว คุณก็ต้องเอาตัวที่สามารถ ปลดล็อกเลเวลสูงสุดได้ก็คือตัวที่ทำดาวนะครับ ในตอนเริ่มแรกของเกมเนี่ย คุณจะมีตัวละครระดับ SR ที่ทำดาวได้เท่านั้นเพราะว่าตัว
心が迷った時は、
SSR มันหายากเนาะ
月明かりに導かれるように進むといいでしょう。
มันหายากกว่านะครับ แต่ข้อจำกัดของตัวระดับ SR คือมันปลดล็อกได้แค่2ดาว และเลเวลสูงสุดได้แค่160นะครับ ไออันนี้แหละก็คือถ้าคุณมีตัวละครระดับ SR 2 ดาว 5 ตัวนะครับเลเวล160 นั่นแปลว่าคุณจะไม่เกิน 160เลย
待つことには慣れています。
ใน ID คุณ จะไม่มีทางเกินนะครับ ในนิเกะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่ากำแพง 160 นะครับ การจะข้ามมันได้คือคุณต้องทำตัวละครระดับ SSR ให้ได้ 3 ดาว ซึ่งผมมีตัวอย่างให้ดูนะ ผมมีแล้ว 1 ตัวนะ คือตัวนี้คุณจะเห็นว่า เลเวลสูงสุด ของตัวละครนี้เนี่ยคือ 200 เพราะว่าทำ3ดาวไปแล้ว เพราะงั้นเป้าหมายของคุณคือ ทำระดับ SSR 5 ตัวให้ได้ 3 ดาวนะครับ วิธีการก็คือ คุณต้อง ไอโอบรับเนี่ยหรือว่าเปิดกาชาเนี่ยตรงส่วนเนี้ย ที่เป็น ตรงเนี้ยให้เลือกนะครับ เลือกตัวละครที่มีดาวแล้วเอาไว้นะ อย่างตรงเนี้ยผมก็จะเห็นว่าผมเลือกซ้ำไว้เพื่อที่ ให้มันมีโอกาสเปิดแล้วเจอตัวเดิมแล้วอัพดาวขึ้นไปให้ได้ถึง3ดาว แล้วไอ้ตั๋วเลือกตรงเนี้ย ที่คุณได้มาตรงเนี้ยไอ้ตั๋วเลือกเนี้ย ให้ ใช้นะครับ ตอนที่เห็นว่า เหลือตัวละครไม่กี่ตัว ที่จะอัพขึ้น3ดาวแล้วทำให้คุณข้ามกำแพง160ได้ ผมถึงแนะนำว่าให้เก็บตั๋วพวกนี้เอาไว้นะอย่าเพิ่งรีบใช้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมมีอยู่2ตัวตัวเนี้ยมีอยู่2ใบผมจะรอให้2ตัวสุดท้ายที่กำลังจะขึ้น3ดาวเนี่ย เดี๋ยวผมไปกดเลือกตัวนั้น แล้วมันจะทำให้ผม ข้ามกำแพง160ไปได้ แล้วก็มาอัพตรงนี้ให้เกิน160ได้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายแล้วพอไปถึง200ผมเดานะครับ ถ้ามันเป็นระบบเดียวกับนิเกะผมเดาว่า พอเป็น200ปุ๊บอะ มันจะไม่มีไอ้พวกนี้แล้วมันจะกลายเป็นอัพเลเวลรวมไปเลยทีเดียว หลังจาก200ไปมันเป็น201 202เนี่ยมันจะอัพเลเวลรวมไปเลยทุกตัวคือไม่ต้องมาอัพเรียงตัวแล้ว มันจะ sync เป็นเลเวลเดียวกันหมดทั้ง ID นะครับกับตัวที่มาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ อ่ะก็เป็นคลิปสั้นหรือเปล่าวะหวังว่าจะสั้นก็สั้นอยู่อะนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ